สบายดีพี่น้องอีเอ้ยอีเอ้ยสบายดีป่าลุงอีเอ้ยใกล้ถึงที่จ๊อบพอพอก็ส่งแม่น้องเท็นคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> เป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ย ทีมลูกอันนี้อีแหละ พอพอก็แม่มินี่เด้อพี่น้องเด้อบ้านปังปา จะนอนลูกแปดเด้อเนาะ จ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวง เย้ ไก่มันจะขี่เย้มันจะขี่ ขอบคุณคุณยายหลายๆเด้อที่ซื้อ มันแก้วช่วย เชอะ สามร้อยบาทพี่น้องเอ้ย คุณยายทางกรุงเทพเด้อเนาะยายน้องกรเพิ่นนั่นแหละที่เคยซื้อขนมให้เด็กน้อยกินนั่นแหละ ว่างว่าไง หอนโลอยู่บ่นี่ เบิ่งประเทศดูเฮียเห็นประเทศเยอะกล้องนะ
บ่เห็น
เห็นเยอะ
นะ
อ้วนอ้วน
เราต้องยับมาทางผีอีก
ตรงไหน นี่
เออ
เจ้า บ่เห็นยัง
เออเห็นละ
โอ้ ทงละโลเป๊ะเลย แถมหน่อยหนึ่ง มันวันมีน้องหัวน้อยหัวใหญ่เนาะ แถมเด้อนี่นะ โอ้ตัวนี้ก็ แถมพี่น้องแถม เอ้ยจับไปไหนเฮ้ยอะ เอ้ย ไปแจกคุณเถาบ้านปังเด้อนี่นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณยายมากๆเด้อเนาะ ที่ไปแจกคุณสาวบ้านปังขอให้ อายุมั่นขวัญยืนนะคุณยายเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อโอนมาสามร้อยยี่สิบ ค่าบัญชีเศร้าบาท มาไปจังเลยเอวาโทรไปจังเลย
เฮ้ยมันจีทับหัว จับมา
มาบ้านฟังพี่น้องประเทศขายมันพี่น้องเอ้ย
ติงหนึ่งเจีย
อุดหนุนไปแล้ว
ติงหนึ่ง
หกโล
เอาขามาเลยครับ
ติงหนึ่งเดี๋ยวได้หาดู
วาง
เจียติงหนึ่ง
เออ
หลายๆจ้า
ขาใส่ได้อีกลูกขานะ ให้โลกกว่านั้นหนึ่งเด้อ
สั่งมากิโลกิโลกิโลพี่น้อง
โลละห้าสิบบาท
โลละห้าสิบบาทค่ะ
เอาเนี่ยตั้งไว้ บ้านป่าให้ประเทศเลย
คนเบิ้ลเลยบ่เลย
หาพนักงานก่อน
อันว่าคนเบิ้ลแล้ว ยัง พนักงานสวนพนักงานสวนแล้วก็แจกเปอร์เซ็นต์
ผู้ใหญ่ใจดีอย่าลืมเด้อบ่
อย่าลืมซัพพอร์ตคนสวนนำเด้อ
ไปเอาข้าวโพดดีกว่า
นำดี
ยังหมดบ่ มันก็ไปใส่ดอกมือเท่านะ
ๆขายของ
ใส่คลองเท่านั้นนะ
ขายของไอ้คนสวน
ใส่คลองคนสวน
จักทงมันปังเลย
หก
อ้าทอง
สามร้อยบาทเถอะ เอาเลย
ขอบคุณแล้วจ้าเด้อ
ยาย
ขอบคุณละลายเด้อจ้าคุณยายขอให้อยู่ดีมีแรงอายุมั่นขวัญยืนเด้
ผู้สาวบ้านปังก็จะไปแต่หนึ่งลงใส่บาทน้ำเนาะ
อ
พระเจ้าเนาะ
แม่น
ได้บุญนำคือกันยานาคก็อย่าลืมมัน ให้ ให้คุณยายได้บุญนำเด้อผู้เฒ่าก็ได้
ให้ได้บุญละลายเด้อคุณยายเด้อ ที่อุดหนุนลูกหลาน
ตอนลูกแปดมาเพิ่นก็โอนมาหาร้อย ซอยขากับเขา
ที่อุดหนุนลูกหลานโดยดีตลอดมา ไผวะอันน่ะ
เห็นยังมาเห็นยังนะ
ฮะ ไผบัตรน้อยนี่วะ ลูกหาบ่บัตรน้อยนี่
เออ <coughs> ครบเลยเด้อของคุณยายนะ
หกถุง
กินน้ำเย็นค่ะ
บ้านป่าง
กินน้ำเย็น ผู้ใหญ่ใจะดีทานได้ยังอุดหนุน ร้านสีเขียวกับสวยซื้อมันเด้อพี่น้องเด้อ
ไปนั่งเรียกก่อนนะมาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวรถเก็บไว้นะ น้อยอีนาง อีนางน้อยจะแดงเบิ่งได้ยังนะ อันนี้ข้าวโพดป้าลุง อันนี้ข้าวโพดจ้า อันนี้ก็มันเลยข้าวโพด ไม่ใช่
แต่แทนคุณยายนี่คุณยายซื้อที่กระแตมาขาย นี่นะคุณยายมาเมาหาลอยเนาะ ให้มันเมาหาลอยเนี่ยบกไปได้ตืบ
ให้เอามาส่งเลย
แจกผู้เฒ่าแจกคนท้องก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แม่น้องแสบมี่นะ
เอามาไม่ใช่
แจกคนคนม่านน่ะได้บุญนะเด้อเฮ้ย คนท้องนั่นได้บุญนะ
เออ ไปเบิ่งกล้องให้ออนพูนะ
สูงแบบนี้เด้อ
ยังเฮ้ยได้มันเฮ้ย
ไอ้ลำดวน มันฟัง
ว่ามันปังบ่
หืม อ่าคำโพดเอามั่นมันบ่เต็มมัน อืม นั่งลงนั่งลง
เมื่อมาเต้นทำเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ
อ่ะ
ตากล้อง
ตากล้อง ประเทศมาถ่ายไลฟ์ดอกไว้ถ่ายลูกแฝดมาจีถ่าย
ล่าสุด
ลูกแฝดสิมาเลยนะพี่น้อง
ล่าสุดลูกแฝดจะมาอีกแล้ว
ยังป้าเอ้ย
อากระเก่าบ่
ยินดีต้อนรับ
โดย เก่าพอดีเปี้ยจักหน้อย
มองออนนี่ครับมองออนนี่เท่าไหร่น่ะ
หกครึ่ง
อ่ะกู
อากู
ท่านกินยังหรอก
ไอ้เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อน
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดนั่งลงกูนั่งอยู่ลุมกูกับป้า
เสื้อไฟนี่นะ
ล่าสุดลูกแฝดจะมาอีกแล้วจะมากี่คนยัง
ไปนั่งอยู่ลุมกูเด้อ
ฮะ
ไม่รู้
เสื้อไฟเกาะ
ฮะ
เสื้อเทียน
หมู่มึงน่ะสิมาอีกเลย
บ่ เออมือมาทำใช่ไหมยังไม่ได้นะ
มือคงอีก
โอ้นอนมือบ่ โอ้ยกินหอด
น้ำคือหมู่ ลูกน้อยเอาตัวใหญ่มาซับเลย
เออ พอ พอก่อน
พอบ่
เออ
นี่นี่เอามันเพิ่นซะ
เอาถ้วยหมูน้ำหมูพอ
เอาไปใส่นั่นนะ
เออเอากระซามลงเกะกะ เอาเรื่องถ้วยหมูป่ะ
ต่อไปก็ขายข้าวโพดมานี่
ขอบคุณคุณยายอีกรอบเด้อที่อุดหนุนร้านสีเขียวเนาะ แล้วก็แจกทีมงานผู้สาวบ้านหูปังขอให้อยู่ดีแม่งนะคุณยายเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อไปแล้วจ้าสบายด
ขอบคุณละลายเด้อจ้าคุณยายเด้อให้ร่ำให้รวยอายุมันคนยื น
ี